BoomSteiger
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัว Nendoroid นะครับ ก็คืออาจารย์ Satoru Gojo นั่นเองเนาะ จริงๆมันก็คือ Satoru Gojo ไม่ต้องเรียกว่าอาจารย์ก็ได้ปะไม่ได้เห็นจะสอนอะไรสักเท่าไหร่
ก็เป็นอาจารย์
อันนี้ก็เป็น Satoru Gojo นะครับ ที่คุณตากล้องเขาไป pre-order มาจากร้านใน Twitter นะครับ ก็เป็น Satoru Gojo นะครับ รหัส Product Number 1528 นะครับ ผมมีแว่นด้วยนี่ เพิ่งเห็น
ก็ใช่
มีแว่นแล้วก็มีผ้าปิดตาด้วยนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมจะให้คุณตากล้องเขารับหน้าที่เป็นคนรีวิวนะครับ เพราะว่าผมอาจจะพูดไปไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้คุณตากล้องเขา pre-order ไปราคาเท่าไหร่ 1,800 บาทนะครับ
ใช่
ราคา 1,800 บาทนะครับ ประจำก็300 400 อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ ไปดูกันเลย
โอเค ตามสัญญาค่ะ วันนี้จะมารีวิว ดอยของอาจารย์โกโจนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราพูดไป อันนี้เรารอพีมาประมาณ2เดือนค่ะ เพิ่งได้ของ แต่ว่าเราก็เห็นว่ามีคนที่ได้ก่อนเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวแกะกล่องดูกันเลย อันนี้คือมาแกะพร้อมทุกคนเลยนะ ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเหมือนกัน แบบแค่เห็นกล่องก็กรี๊ดแล้วอะ เพราะว่าชอบมาก อันนี้เป็นดอยตัวที่2ที่เราซื้อ ตัว Jack Nightmare Before Christmas เขาก็จะมีใบมาให้ ว่าแบบ วิธีการใส่ต่างๆค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์มีนู่นนี่นั่นมา <laughs> เรามาลองดูกันว่ามันจะเยอะแล้วก็วุ่นวายแค่ไหนนะ นี่ค่ะ มีมาให้3 part เลยหรอ part หน้า
สามหน้า
ก็ไม่มีของอะไรเนาะ ก็จะเน้นเป็นหัวเป็นหน้าแว่นด้วยค่ะ มาดูที่ตัวหลัก นี่
โอ้ยแขนหลุดไปแล้ว
โอ้ย เราจะเริ่มเปลี่ยนจากอะไรก่อนดี มันเหมือนน้อยนะ แต่ว่าก็เยอะอยู่ อันนี้เป็นหน้าที่เขามีมาให้เปลี่ยนนะคะ หน้าอันนี้จะเป็นหน้าที่แบบน่าจะเอาไว้เปลี่ยนกับหัว part นี้เนาะ นี่ หน้าแบบตาเบิกโพรงเหมือนตกใจ นี่ อันนี้เป็น part หน้าแบบหน้านิ่งๆขรึมๆหน่อยๆ เหมือนคิรัวเลยเนาะ
กิโลอะ
เขาเป็นญาติกันแหละว่า ดอยน้องคิรัวคือราคาแรงมาก สวย สวยมาก อันนี้เป็นท่าประจำของอาจารย์เขา กางอาณาเขตค่ะ
領域展開。無量空処。
มีอันนี้ด้วยทุกคน เรานึกว่าหมดแล้ว มีในถุงอันนี้อีก โอเค อันนี้เป็นฐานนะคะ เป็นฐาน เดี๋ยว แล้วก็ต่อไปเป็น part มือและอื่นๆที่เขามีมาให้นะคะ นี่เป็น ชู2นิ้วเหรอ หรือว่าถืออะไรสักอย่าง แล้วก็มีขามาให้1อัน มีแว่นมาให้ด้วย น่ารักอะ มีที่เกี่ยวแบบเป็นพลาสติกมาให้นะคะ น่าจะเอาไว้เกี่ยวแหละ คิดว่านะ มือ ครั้งแรกก็งงอยู่ว่า เอาถืออะไรวะ เป็นมือที่แบบล้วงกระเป๋าค่ะ อันนี้เป็นขนม จำชื่อขนมไม่ได้อะ แต่เป็นเหมือนแบบของฝากขึ้นชื่อ เป็นท่า
ท่าอะไร
จำไม่ได้ <laughs> คือแบบคนที่ดูเมะอ่านมังงะเนี่ย คือจะรู้เลยว่าจำค่อนข้างยาก เราอะจำได้แค่ท่ากางอาณาเขต ขนาดเราดูเมะไป3รอบแล้วนะ อ่านมังงะไปอีก2รอบอะยังจำไม่ค่อยได้เลยอะ อันนี้กางอาณาเขต โอเค part ของเขาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน เริ่มจากอะไรดีอะ หัวเหรอ คือมันเยอะนะ เอาจริงๆอะ ครั้งแรกกำลังดูว่ามันก็ไม่เหมือนไม่เยอะมาก มีแค่หัวกับแขนเองแต่แบบ ถ้ามันเยอะว่ะ เฮ้ย ทำไมเราถึงไม่มีหน้านี้นะ หลังจากที่สงสัยตาตัวข้างกล่องที่เป็นตาหยีอะ ทำไมถึงไม่มีให้หรือว่าต้องซื้อใหม่ แล้วตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วค่ะ เนื่องจากว่าไปหาข้อมูลมาก็คือผ้าปิดตานี้ถอดได้ ถอดยังไง มาลองถอดกัน นี่เห็นรอยต่อ ถอดยากจัง นี่ค่ะ ทุกคน part นั้นมันอยู่ในนี้ ก็คือถอดผ้าปิดตาออกได้ อันนี้ไม่รู้เลย ถ้าไม่หาข้อมูลก็ไม่รู้เลย คือเห็นมีคนมาขาย part หน้าเนี้ยแยกด้วยนะ ตอนแรกอะกะจะ F มาอยู่แล้ว แต่ดีนะที่ยังไม่ได้ F part หน้าน้องอยู่ในนี้ค่ะ ต่อไปเป็นท่า กางอาณาเขตแบบล้วงกระเป๋าเท่ๆ ก็คือถ้าเกิดเป็นท่านี้มันต้องเปลี่ยนแขนสองข้างเลย แล้วก็ขาข้างหนึ่ง เฮ้ย กระเป๋านี้มันเนียนมากเลยอะทุกคนดูดิ ดูไม่รู้เลยว่าแบบเป็นตัวแยกออกมา เท่นะ ต่อไปจะเป็นท่านี้ เราจำไม่ได้ว่าตอนไหนอ่ะ คือเราว่าคนที่ดูจริงๆอาจจะจำได้แหละ เราอาจจะแบบจำไม่ได้เอง เป็นคนที่ความจำสั้นมาก ใช้เป็นขาเดิมค่ะท่านี้ มันเปลี่ยนไม่ยากเว้ย นึกว่ามันจะยากกว่านี้
แกในคู่มืออ่ะมันมีทั้งมือทั้งแขนเลยนะ
อ่ะ อันนี้อันไหนวะ ทุกคน งง
แกต้องดูมือดูแขนก่อนแล้วค่อยหามือมือมันดึงออกได้ไง นั่นแหละ
ไม่มีเว้ย
มันต้องมีเว้ย
อันนี้ต้องเปลี่ยนมือด้วยนะ เอาแขนมาใส่แขนก่อน ต้องเป็นมือนี้ นี่
เนี่ยทุกคนคือความยากของการรีวิวดอยอ่ะ มันเยอะมาก
มันเยอะ
ถามจริงซื้อมาแล้วปะ
ฮะ
เปลี่ยนทุกวันแบบนี้ปะ
ไม่ ก็เปลี่ยนท่าที่ชอบท่าเดียว เฮ้ย ฉันเปลี่ยนได้แล้วเด้อ ทำไมมันดูสั้นๆ <laughs> ใช่ดี ใช่ ได้แล้ว อันนี้ท่าที่2 เอ้ย ท่าที่3นี่ อันนี้ก็มันต้องเปลี่ยนมือด้วยอะ ต้องเปลี่ยนมือกับแขนนะคะ คือตอนแรกเราคิดว่าเขาอะฟิกแบบมือกับแขนมาให้ เราไม่สามารถถอดมือได้อะไรอย่างนี้ แต่สรุปคือไม่ใช่จ้า มือถอดได้หมด เปลี่ยนสลับ คือเราต้องดูเอาเองอะ จัดท่าเองนู่นนี่นั่น จริงๆคือมันก็เล่นแบบจัดท่าเองว่าแล้วแต่เราว่าเราแบบอยากได้ท่าอะไรแบบไหน แต่ว่า มันก็จะมีไกด์มาให้เนาะ พวกท่าต่างๆ แล้วแต่เราอะค่ะว่า จะจัดยังไง
เอาท่านี้ไหม ท่านี้
เดินกินขนมเหรอ
ใช่
ต่อไปเป็นท่า กินขนม เราว่ามันโอเคนะ จริงๆในราคา 1,800 สำหรับเราแพงไหม ไม่แพงนะ เพราะว่ามันวัสดุมันดีแล้วแบบมันน่ารักอะ มันเล่นได้หลายอย่าง มันไม่ใช่เป็นแค่แบบโมเดลเอาไว้ตั้งโชว์อะไรแบบเนี้ย มันทำได้หลายอย่างขนม โอเค ยังดีนะ <laughs> ที่แบบขามีให้เปลี่ยนแค่อันเดียวอะ ไม่งั้นมันจะปวดหัวมาก อันนี้ก็จะเป็นขาแบบทำท่าเดิน
ความยากของ Nendoroid นี่แหละมันก็ เขาก็เป็นไกด์ให้เราแหละจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่เราว่าเราเล่นยังไงเนาะ บางทีมันจับหลุดง่ายง่าย
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยเอา
เห็นปะ
น่าจะแขนนี้ เอาใหม่ เพราะว่าเอาไปจริงๆอ่ะ เราก็จะเอาท่าเลือกท่าที่ชอบท่าเดียวอ่ะ แล้วก็ไปตั้งโชว์อยู่ดีอ่ะ
นานๆทีจะเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
แขน ก็ล้วงกระเป๋าอีก โอเค นี่ เป็นท่าแบบเดินถือขนมค่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหัวกันบ้างดีกว่าเนาะ คือมันเยอะมากอะ ถ้าเกิดแบบเราเปลี่ยนทุกอันทุก position เลยมันจะแบบนานมาก เริ่มเปลี่ยนหัวกันเลยดีกว่า โอเค อันนี้หัวเดิม เราว่ามันคุ้มนะ เอาจริงๆอะ มีให้มาต้อง2หัว แล้วก็มีหน้ามาให้เปลี่ยนอีก โอเค เป็นหน้านี้ แอบใส่ยากอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็แน่นมาก คือความหัวแหลมของอาจารย์อะคือเจ็บนิ้วนะ เวลาใส่อะ ก็จะเป็นหน้านี้ อันนี้ใส่แว่นได้ มีแว่นมาให้ แว่นนะคะ ข้างๆก็จะเป็นพลาสติกเอาไว้เกี่ยว วิธีใส่ก็คือเสียบเข้าไปตรงจะงอยผมเลยค่ะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ก็แอบยากนิดหน่อยแหละ แต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าของ part นี้ให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน้าของ part นี้นะคะ มันก็ อย่างนี้อยู่ดีโห เปลี่ยนอย่างนี้ค่ะ ก็ดึงผมข้างหน้าออกก่อน จริงๆเราชอบหน้านี้นะ มันดูแบบตาเบิกโพรง แบบหน้าโรคจิตหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะเอาหน้านี้แหละเป็นตัวที่ตั้งโชว์ ก็ สวย แหม ตอนใส่ละใส่ง่ายใช่ไหม เป็นหน้านี้ ไหนลองใส่แว่นสิ มันต้องเอาพลาสติกตรงขาแว่นอะสอดเข้าไปตรง ไหล่ผม โอเค น่ารัก โอเค โอเค มันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเปลี่ยนหัว เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนแขน เปลี่ยนขาเนาะ เรา ทำให้ดูประมาณนี้แหละ แล้วก็ใครที่จะไปซื้อก็อยากให้คนที่ซื้อลองเล่นเองมากกว่า <laughs> ไม่ได้ขี้เกียจหรอกจริงๆ ไม่ได้ขี้เกียจเลย อยากให้ทุกคนลองเล่นเอง ถ้าเรารีวิวครบเดี๋ยวมันจะแบบไม่เซอร์ไพรส์ โอเค ประมาณนี้ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้มีคลิปของเล่นรีวิวอย่างนี้ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
領域展開。無料空所。